เพื่อนเพื่อนทั้งหมดทำความเคารพคุณครูปฏิบัติ สวัสดีค่ะคุณครู
Good morning, student.
Teacher. Good morning, teacher.
How are you today? I'm
Friday.
I'm fine.
Friday.
I'm fine.
Bye.
แปลว่าฉันสบายด
แต่ที่หนูเรียนโรงเรียนตการพืชผลแหละ
ี ใช่ค่ะ Today is
Thursday.
Thursday. Very good. โอ้ปรบมือให้ฟอร์จูนหน่อยลูกเก่งมากเลยอ้าวก่อนอื่นทุกคน stand up, please.
อะไรที่ตาผี
Stand up, please. ถ้าคุณครูเคาะแทมโบลีนหนึ่งครั้งให้เด็กกระโดดไปข้างหน้าหนึ่งครั้ง ถ้าเคาะสองครั้งกระโดดไปข้างหน้า
สอง
สองครั้งอ่ะกระโดด แต่ถ้าครูเคาะรัวๆให้กระโดดไปรอบห้องค่ะ กระโดดไปรอบห้องเลย กระโดดไปกระโดดไปกระโดดไปอ่ะฟังคำสั่งนะก่อนค่ะหยุดก่อน
แกวิ่งขึ้นลูกหนึ่งสอง
ต่อไปถอยหลังไปอีกนิดนึง
วิ่งขึ้นลูก
เอาฟังสัญญาณนะคะ ฟังสัญญาณข้อหนึ่งครับ หนึ่งครั้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไปไป
หกวิ่งรอบห้องวิ่งรอบห้อง
โอ้ very good. เอาเด็ก sit down, sit down, sit down. กลับที่เดิมค่ะ กลับที่เดิม
เร็ว
เชิญครับ sit down, please.
เออ
เชิญกลับที่เดิมครับ
การสองข้าง
อืมอ้าวโอเคค่ะ ทุกคนคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวัฏจักรการเกิดของมะม่วง มีใครรู้ไหมว่าต้นมะม่วงนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร
หนูไม่รู้ เพราะว่าเราไปซื้อปุ๋ยมาใส่
ซื้อปุ๋ยมาใส่
แล้วก็ต้นขึ้นเท่าบ้านเลย
อ่าดูนะคะ นี่ก็คือลูกมะม่วง
มะม่วง
มันแก่แล้วแต่ว่ายังไม่สุก อันนี้ยังไม่สุก แต่ถ้ามันสุกแล้วมันจะเป็นแบบ
สีเหลือง
สีเหลืองแบบนี
ไม่เคยกินแบบสีเหลืองอร่อยเลย
้
นี่
เอาปุ๋ยมาใส่
กินสีเหลือง
ค่ะ
ก็ใส่
ไม่ได้ใส่ปุ๋ย
มาใส่เอาพืชมาใส่
อ่ะ sit down เหรอ sit down อ่ะ
ครูคะเอาพืชมาใส่ได้
ในมะม่วง
เอาพืชมาใส่
โอ้มีมะม่วงไอเด็กสังเกตเห็นอะไรบ้าง
ใหญ่
มะม่วงแล้วก็ต้นมะม่วง
มะม่วง ต้นมะม่วง อะไรอีกไหมมีอะไรอีก
แล้วก็เด็กแล้วก็ แล้วก็ต้นมะม่วง จิ๋ว
ต้นมะม่วงจิ๋ว อืม นี่เห็นไหม
ต้นมะม่วงจิ๋ว
นี่มันต้นมะม่วงเรา
ต้นมะม่วง
นี่ กว่าจะมาเป็นต้นมะม่วงแบบนี้ได้
อู้
จะเป็นยังไงกันนะ
ครูป้าไหลครูจะใส่ปุ๋ย
โอ้ครูก็ต้องใส่เมื่อมันเติบโตขึ้นมาได้สักระยะหนึ่ง
มาเตอะ มาเตอะก็นั่นไงปุ๋ยอยู่ข้างใน
ปุ๋ยมันก็อยู่ในนี่ในดินนี่ค่ะ
ยังไงมัน
เอาเรามาดูกัน
อู้เย็นเย็น
วัฏจักรการเกิดของต้นมะม่วงพูดตามครูสิ
เย็นมือเลย
วัฏจักรการเกิดของต้นมะม่วง
มะม่วง
Life cycle
ไลไลไซเคิล
Life cycle of
ออฟ
mango
mango
tree
tree
อ๋อนี่เขามีชื่อภาษาอังกฤษด้วยนะ
โอ้โห โอ้เย็นเย็นมือ
มาเริ่มจาก ผลมะม่วงสุกเขาเรียกว่า mature fruit
มะม่วงสุก แม่เชื่อฟูด
เอาผลมะม่วงสุกแบบนี้
แม่
ต่อมามันก็จะกลายเป็น
ครู มันหลุด
เมื่อมันสุกแล้วข้างในข้างในของผลมะม่วงสุก
ครู อันนี้มันหลุด
ค่ะหลุดก็ปล่อยมันไปค่ะ โอเค
ไปเอาใหม่
อ่าผลมะม่วงสุกนะคะ ข้างในผลมะม่วงสุกมีอะไรอยู่ มีอะไรอยู่ในนี้
Mango.
ใช่ มันคือ mango แต่ว่าข้างในอ่ะ
ข้างในมันเป็นเมล็ดแล้ว
อ๋อ yes มันมี
เมล็ด
เมล็ดเขาเรียกว่า seed
สี
อ่ะข้างในมะม่วงมีอะไรนะคะ
มี mango mango
แมง
เมล็ด
mango คือมะม่วง ใช่ไหมแต่พอข้างในมะม่วงเนี่ยมีอะไร
เมล็ด เม็ดเม็ด
มีเมล็ดเขาเรียกว่า seed
มีเมล็ดใหญ่ๆ
yes มีเมล็ดนี่ใหญ่ๆแบบนี้เลยเม็ดเป็นแบนๆแบบนี้ใช่
นี่ ไม่ใช่คำนี้
แล้วเอาเมล็ดไปทำอะไรคะทำการ
เอาไปปลูก
เอาไปปลูก เมื่อปลูกขึ้นมาได้สักระยะหนึ่ง เมล็ดมันก็จะเริ่มแตกหน่อขึ้นมาเป็นต้นเล็กๆ เขาเรียกว่า sprout
เปา
sprout นะคะ แปลว่าการแตกหน่อขึ้นมา
อ๋อ มีคนเอาเอาถุงไป
นี่ เมล็ดเท่านี้
ห่อเจ้ามะม่วง
เออ
ถ้าจับมันจะมาเน่า
มีแค่ ห่อเพื่ออะไรคะ
เพราะว่ามันจะไม่เน่า
ไม่เน่าแล้วก็ไม่มีแมลงไปอะไรไปเจาะแมลงวันก็กิน
แล้วแล้วก็ไม่มีนกไปเจาะ
ใช่ค่ะ ไม่งั้นคนเราก็จะไม่ได้กินอ่ะพอมันเริ่มแตกหน่อออกมาแล้ว เด็กๆ มันมีต้นอะไรขึ้นมาทีนี้
ต้นมะม่วง
เป็นต้นมะม่วงอ่อนๆอยู่ใบยังอ่อนๆนี่ยังไม่แก่แบบนี้ใบมันยังไม่แก่เขียวๆแบบนี้
อันนี้แก่แล้ว
ใช่ค่ะ อันนี้ใบแก่แล้วแต่นี่ใบอ่อนๆ บางครั้งก็อาจจะเอาไป
คุณปลาแล้ว
ซุป no ค่ะ นั่งรอๆค่ะอุ้ยคนบักหล่อนั่งรอๆเออต้นอ่อนเขาเรียกว่า sapling
มีคนทรมานเบล
sapling อ่ะพูดตามครูค่ะ
และผู้แจนี่ใช่
sapling yes ต้นอ่อน
แมงโก้
เมื่อเป็นต้นอ่อนแล้วเติบโตขึ้นใหญ่แล้วทีนี้
ครูคะห รู้อยู่ว่า seed มันเอา
Seed แปลว่า
เมล็ด
เมล็ด very good
Seed แปลว่า
พอต้นโตขึ้นโตเต็มวัยและเด็กๆ จะมีอะไรคะก่อนที่จะมีผล
Seed มะม่วง
มีอะไรนี่ดอกสีเหลืองๆอ่อนๆเขาเรียกว่าดอกมะ
บะแบงกือ ม่วง
ดอกมะม่วง
ถ้าถ้ามีมะม่วงโตขึ้น
อืม อันนี้จะเป็นต้นโตเต็มวัยระยะออกดอกนะคะ
ไม่ใช่ทำตัวนาทีมันบอก ลูกเอ้ย
Mature tree อ่ะพูดตามครู Mature tree
เม็ด ทำเตอร์ ทำไม้
with blossom
วิทบอส
with blossom
วิทบอส
Yes อ่ะพอมีดอกแล้ว จะมีอะไรคะต่อไป
พอมีดอกแล้วก็มี mango
อ๋อก็จะมี mango กลายเป็น mango ออกมา ใช่ไหมพี่เฟิร์สเคยกินมะม่วงไหมครับ
Mango เฮ้ย ไม่เคย เออโอ้แล้ว
เคย อร่อยไหม
ครูคะหนู
รสชาติเป็นไง
ยายหนูปาดให้แล้วหนูก็ปรุงเองมันอร่อยมากนี่
เอออ่าพออันนี้เขาเรียกว่าต้นโตเต็มวัย
ห่วย อ๋อ พี่เคยเอาหมากม่วงไปแช่ใน
ระยะออกผล
ตู้เย็น
อืมนะคะ
อ๋อ เอาแบบเอาแบบม่วงตัวไหนเอาไปแช่ในตู้เย็นในแช่ในน้ำแข็ง
อ๋อเหรอคะ นี่
จะกินแบบกรอบๆครูค่ะ
อ่ะดูต้นเต็มวัยระยะออกผลนะคะทีนี้เขาเรียกว่า mature
วิวบอกว่าวิวเอามะม่วงไปแช่ในถังน้ำแข็งแล้ววิวบอกว่าวิวอยากกินแบบกรอบๆกิน
mature อืมใช่มันจะกรอบขึ้นค่ะถูกต้อง
กรอบกรอบไม่รู้จะกินกรอบกรอบ
อืม
อ๋อใส่พริกเกลือไง
อ่าอ่าอ่าดูนะคะ mature tree อ่ะพูดตามค่ะ
ใส่น้ำปลา
mature tree with fruit
แม่ แม่คิซี่วิ
with fruit อ่า fruit ก็คือผลไม้เป็นผลออกมาและมีผลมะม่วง พอมันแก่แล้วมันก็จะกลายเป็นผล
มะม่วง
สุกวนเวียนอยู่แบบนี้เขาถึงเรียกว่าเป็นวัฏจักรนะคะ มันก็จะเกิดขึ้น มะม่วงก็จะเกิดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
ครูคะติ๊ก
อะไรนะ
ติ๊ก
fruit
พูด
fruit อ่าคือผลของมัน
ครูคะ
เดี๋ยวครูจะมีคลิปให้ดูนะคะ
ครูคะเมล็ดมันแปลว่าอะไรคะ
เมล็ด
วิวอยากไปจับคู่หลางแล้ว
seed เมล็ด ไม่เป็นไรจับได้ค่ะ
ติ๊ก
ให้จับได้
ติ๊ก
อ่า ให้จับได้
เฮ้ย
เดี๋ยวครูจะมีคลิป
ไม่จับน้ำในพี่กระไดอ้า
การเกิดของต้นมะม่วงให้ดู
โอ้เย็นมากเลยโอ้อ้า
อ่ะเด็กๆอยากทำอะไรจากมะม่วง เมนูหนึ่ง
พุดดิ้งมะม่วง
เอาอยากทำพุดดิ้งมะม่วงเดี๋ยว
พุดดิ้งมะม่วงอ๋อวิวก็อยากทำน้ำแข็งแบบ
โอเคค่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะได้ทำพุดดิ้งมะม่วงกันนะคะ
แบบเป็นแบบที่รสองุ่นอะ แบบเป็นเย้
โอเค
ใหญ่ แข็ง แบนรียาว สีขาวนวลอยู่ข้างในเนื้อ
วิวน้ำค่ะ
เรามาดูวัฏจักรชีวิตของมะม่วงกันนะคะ
นั่งลงค่ะ
แบบ
เอาตั้งใจดูนะคะ
นี่คือเมล็ดมะม่วงนะคะ เมื่อเมล็ดของมะม่วงได้รับน้ำหรือความชื้น ก็จะเป็น การงอกกลายเป็นต้นอ่อน นี่คือต้นอ่อนของมะม่วงนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปต้นอ่อนจะเจริญเติบโตเป็นต้นโตเต็มวัย ต้นโตเต็มวัยจะมีดอกเก่งมากค่ะ ซึ่งดอกจะกลายไปเป็นอะไรคะ เก่งมากค่ะ ดอกจะกลายไปเป็นผล ซึ่งในผลมีอะไรคะ เก่งมากค่ะ
เมล็ด
ซึ่งในผลมีเมล็ด
เมล็ด เมล็ด
จะเป็นการหมุนเวียนกันไปเป็นวัฏจักรของมะม่วงนะคะ
อุ้ย ม่วงน้ำ วัว ยังเลยอีกอันหัวใครมาใครได้จูน เร็ว
ช่วยกันเรียงลำดับการเกิดนะคะ
เฮ้ยมันไม่ เย้ เย้ แม่นั่นกันนี่นะ
เย้
เฟิร์นไม่ได้
ได้
ข้างมาสอนพวกเรานะคะ
เริ่มจากไหนเอ่ย เราจะเรียงลำดับการเกิดของ
เริ่มจากอันนี้
มะม่วง
นี่
อ๋อมาริโอบอกว่าเริ่มจากภาพนี้ อ่ะวางไว้ตรงนี้ กลุ่มนี้วางไว้ตรงนี้นะคะเสร็จแล้วเป็นอะไรต่อ
แต่ว่า มันค่ะมาสอน
มะม่วงสุกแล้ว
อันนี้ของมิวนะ
มีอะไรอยู่ข้างใน
ที่ถืออยู่เมล็ด
เมล็ดไหนรูปภาพเมล็ด เออ วางตรงนี้ก็ได้ เอาวางให้เป็นวงกลมนะคะ เพราะว่ามันจะเกิดเป็นวัฏจักรหมุนมันต้องเป็นวงกลม
วันวันชิคาสู จุงมาตอโย
เมล็ดแล้วกลายเป็นอะไรคะทีนี้นะดูภาพซิภาพที่เหลือ
มาเล็ดแล้วก็เป็นแมงโก้
หรือเปล่าสังเกตดีๆนะ เมล็ดแล้วเริ่มจะมีอะไรออกมาจากเมล็ด
ดู ทำ
มันเริ่มจะมี
อันนี้อันนี้
เรียกว่าต้นอ่อนของมาเริ่มแตกหน่อนะคะ แตกหน่อขึ้นมา
ที่จะไประบายสี
เป็นภาพนี้ พอสักระยะหนึ่ง เป็นไงมาริโอทีนี้
ครูคะเฟิร์สเขาไม่ช่วยเพื่อนค่ะ
มันแตกหน่อขึ้นมาแล้วกลายเป็นต้นอ่อนอ่ะเป็นต้น
ครูคะเฟิร์สเขาไม่ช่วยเพื่อนค่ะ
เป็นต้นอ่อน นาทีทำอะไร
เฟิ ร์ส โอ้ก็ทำเขาไม่โอ้ แบบม้วนแบบม้วนแบบม้วนถักถึงถึงถึง
เด็กๆคะแล้วไงต่อคะพี่ฟอร์จูน มาริโอ
อันนี้เราก็
ต้นอ่อนแล้ว
วันตรงที่สตีคอย
ก่อนจะเป็นผลต้องเป็นมี
ตาคุย
มีอะไรคะนี่
ตามส
อะไรเนี่ย
ตี
ดอกเล็กๆอ่ามีดอกมะม่วงแล้วก็มี
ดอกมะม่วง ลูกมะม่วง
อ่ามีลูกมะม่วงโผล่อ่าทีนี้หนูใส่ลูกศรสิคะ ลูกศรไปทางไหน
ยูชอนไปทางไหน
วางลง ค่ะวางลงค่ะวางแบบนี้ นี่อ่ากลุ่มนี้เสร็จแล้วไหนบอกคุณครูซิว่านี่คือภาพอะไรเอ่ย
มะม่วง
มะม่วงสุก
แมงเกิด
แมงโก้อ่ะต่อมากลายเป็น
มะเล็ด
เมล็ดเมล็ดแล้วก็มีแตก
แม่ยามีอ่ะครูคะมาสอนพวกเราหน่อยค่ะ
แตกอะไร แตก
ที่เราทำไม่เป็
หน่อขึ้นมา
น
กลายเป็นต้น
ใบออก อันนอนที่แน่จุน
อ่อน มี
ใบมะม่วง
มีอะไรพี่บิวพี่บิวครับมาริโอครับมีอะไรครับนี่
ใบมะม่วงใบมะม่วง
ไม่ใช่ใบมะม่วงมันคือภาพอะไรเอ่ย ภาพอะไรครับนี่
ไม่ได้มีแล้วห้าสิบ
ดอกอะไร
ดอกมะม่วง
ดอกมะม่วงแล้วพี่บิว
ได้แล้วล่ะ
พี่บิวครับดอกมะม่วงแล้วเป็นกลายเป็นอะไรครับ
มะม่วง
กลายเป็นมะม่วงโตๆอ่ะเก่งมากกลุ่มนี้ผ่าน
อยากจะทำ
เรามากินอาหารกันยำยำ
Birthday birthday มา
บูบู
นี่ไม่ใช่อาหา
Birthday
ร อาหาร
to you.
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
มันเป็นศาสตร์
ไม่ใช่ยังไง มันคือกระดาษ
กระดาษไม่ใช่ขลาด ไม่ใช่กระดาษกระดาษ
กวาดกาด
เขาเมื่อกี้เฟิร์นบอกว่าปราสาท
ไม่ใช่เนี่ย
อืมอันนี้ก็หูหาเรื่องค่ะ
นี่ นี่ไม่ใช่ของกิน
เฮ้ยเดือด
อ๋อ
นี่ไอ้สาทรงโซ่
นี่
ทรงโซ่อะไร
นี่
เขียวหนูได้เยอะอยู่นะ
อ่ะหมูแดงหมูแดงหมูแดง
เอาให้มันหมดค่ะ
ของโอ้เยอะไหม
หมูแดง มันหมูแดงหมูแดง
โอ้ ของพี่เหลือเท่านี้ดูของวิว ของวิวน้อยเก
หมูแดิงหมูแดงหมูแดงหมูแดง
น แม่สิ ไม่ค่อย
มามาหมูแดง
ไม่ ของโอ้เยอะกว่า
ก็คอยกันจะเบิร์ดเด้อ
ใส่บนนี่เบิ้งพี่
เบิ่งของเอื้อย
นี่ครับ
เห็นบ่เนี่ย
นี่เหรอ เอาต้องรีบสี่
อย่าเพิ่งเอามาใส่อันนี้
โอ้ก็รีบสี่ โอ้ไปใส่เพื่อน
เห็นบ่นาทีก็จะแล้วเหรอ นี่
มันนี่ของดิก
ห้องก็เนี่ย
ต้องอยู่แบบไหน
เอ๊ะ ห้องคอยก็อย่าเอายาวนะโอ้ ไม่ใหญ่หรอก
ไอ้
อ้าย อะไรอะไรเอิดอ้ายเจอ มันมันวุ่นยก ยกอะไร ยกอะไร โอเค รีเทิร์น
อ้าว
วันนี้โอ้
อันนี้ที่ล้างมือเหรอ
ไปกลมๆเนี่ย คุณครูดูมือมาริโอหน่อยดิ
เฮ้ยเจ็บ
เจ๊ไม่ออกอ่ะ หอมไม่ไง
เจ็บเจ็บ
ต้องของมั่นใจมั้ง
ก็ติดสี
แม่น
นี่เหรอ
ไม่ หยุดจะดูก่อนเผื่อกระดาษใส่ลงมา เดี๋ยวดูนะไกลๆกับต่อใช่ไหม ครูคะเป็นยังไงคะ
กำลังสวยแล้วค่ะอีกนิดเดียว
คือที่คือ คุณครูดูของหน้าทีดิ
อ่ะเด็กๆคะวันนี้เราจะมา วิ่งส่งมะม่วงกันโดย
ให้เพื่อนเหรอคะ
แบ่งเป็นสองทีมคุณครูแบ่งเด็กๆออกเป็นสองทีม
มืออยากไปวิ่งมืออยากวิ่ง
แล้วทีนี้ในทีมเรามีทั้งหมดกี่คนคะแต่ละทีม
สาม
สามคนนะคะ
สามคนโอ้
โดย นี่เราจะส่งมะม่วงไปให้กับคนถัดไป
ที่ตานาที
คนแรกนะคะจะอยู่ที่จุดเริ่มต้น
นาทีแกที่ตาออกตรงนี้
เราต้องวิ่งส่งมะม่วงไปหาคนถัดไปแล้วก็จนไปถึง คนสุดท้าย
ยังไม่ออก
คนสุดท้ายจะวิ่งเอามะม่วงมาให้คุณครูเข้าใจไหมคะ
ยังไม่ โอเค
โอเคนะ
โอเค
ใครทีมไหนมาถึงก่อนจะเป็นฝ่ายชนะจะเป็นฝ่ายชนะ one
เชียว
two three
เฮ้
ไป เร็ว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  เอาไปส่งให้หนูฟุกค่ะ
พี่มา เอ๊ะชนะ
เอาวันนี้เราเรียนรู้เรื่องอะไรกันไปคะ
แม่
วัฏจักรการเกิดของมะ
ม่วง
ม่วงกันไป
แล้วก็มีของมะม่วง
อ้าวว่ามันเกิดขึ้นมายังไงมันเกิดขึ้นมายังไงนะคะมันเกิดขึ้นมายังไง
อ่ามะม่วงอ่ะ
มันเกิดจากผลมะม่วงผลสุกแล้วกลายมาเป็น
ค่ะ ผลสุก เม็ด
เมล็ดเมล็ดเมล็ดเริ่ม
เอาไปปลูก
ไปปลูกแล้วมันเริ่มมีอะไรขึ้นมา
เมล็ดต้นน้อยๆบายบายเดี๋ยวกวาดบ้านก่อนใบออกใบมะม่วง
ต้นน้อยๆต้นอ่อนนะกลายเป็นต้นอ่อนแล้วก็มี อะไร ใบมะม่วงแล้วมันมีอะไรสีเหลืองๆนี่
ใบ
ดอกอะไร
ดอกเหลือง
อ๋อมันก็เริ่มที่จะโตเต็มวัยแล้วก็หลุดอยู่ในละออกดอก
มันเหมือนดอกไม้อยู่น่ะ
ใช่ค่ะพอออกดอกเสร็จก็กลายเป็น
มันมะม่วง
แล้วมีผลออกมาเป็นมะม่วง
ครู มันเหมือนเออดอกไม้ต้นมะม่วงเนี่ย
ใช่ค่ะมันคือต้นมะม่วงค่ะนี่คือต้นมะม่วงของเรา
ใช่แล้วเราแล้วมันก็มีต้นสีเหลืองๆออกมา
อืม และเราได้ทำกิจกรรมไปอีกก็คือเราได้ดูอะไร
ดูมะม่วง
ดูคลิปวิดีโอการเกิดมะม่วงได้ทำ อะไรคะปะ ปะตีศิลปะปะตีภาพมะม่วงแล้วจะได้ไปวิ่งส่งมะม่วงด้วยมีการวิ่งส่งมะม่วง
แล้วปะ เนี่ย นี่ได้กลับบ้านแล้ว
ใช่
นี่ได้กลับบ้านแล้ว
เอาวันนี้เด็กๆรู้สึกยังไงคะจากการที่ทำกิจกรรมไปแล้ว
สนุก
สนุกอยากทำอีกไหมคะ
แต่ อยาก
อยากทำและสัปดาห์หน้าเราจะทำอะไรนะกับมะม่วง
อยากทำอะไร
จำได้ไหม
เอา ครูกินข้าวเสร็จไม่ได้เลยเหรอ
เอามะม่วงไปทำ เอามะม่วงไปทำอะไรนะคะเราตกลงกันแล้ว
พุดดิ้ง
อ๋อ
ครูหนูเอามะม่วงไปทำมะม่วงแผ่น
ที่เด็กๆว่า ใช่ทำมะม่วงแผ่นก็ได
มะม่วงแผ่นมะม่วงดอง้ ใช่แล้วมันก็เอาไปกินแซ่บๆเลย
ครูขอยายหนูชอบกินมะม่วง
หนูว่าทำมะม่วงกวน แผ่นมากหนูชอบกิน
อ๋อมะม่วงแผ่นอร่อย
มะม่วงกวนมาก
มะม่วง มากมะม่วงมะม่วง
อ่ามะม่วงแผ่นอร่อย
แผ่นมา ยังไม่อยากกินนะเมื่อครูพูดแล้วรู้สึกอยากกินมากกว่า
อ่า ค่ะแต่สัปดาห์หน้าเด็กๆว่าเด็กๆอยากทำอะไรนะคะ
อยากสอนจะมุ หนูอยากทำพุดดิ้ง
อ่ะอยากทำ
วิวอยากทำพุดดิ้งโอ้อยากทำพุดดิ้ง
พุดดิ้งอ๋อพุดดิ้งมะม่วงโอเคงั้นสัปดาห์หน้าเราจะทำพุดดิ้งมะม่วงกันนะคะ
เย้
เอาวันนี้ คุณครูก็ จบเพียงเท่านี้
เย้
อ่าอย่าพึ่งสิคะทำยังไงกันก่อน
เพื่อนเพื่อนทำ
ขอบ ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
ค่ะ